สวัสดีค่ะมิ้นดาวกระจาย ข่าวดังช่วงแรกพร้อมให้อัปเดตกันแล้ว เริ่มที่ข่าวนี้ชมพู่ใจกว้างให้น็อตเที่ยวกลางคืนได้ค่ะ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาสาวชมพู่ได้บินไป Countdown กับหนุ่มน็อต วิศรุตที่ประเทศญี่ปุ่น จากนั้นก็บินไปเที่ยวต่อที่ประเทศเกาหลี โดยมีคุณแม่ของทั้งสองคนบินตามไปสมทบ เลยเป็นที่จับตามองว่าสาวชมเตรียมตัวขึ้นแท่นเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ตระกูลรังสีสิงห์พิพัฒน์ในอนาคตอันใกล้นี้
ก็ว่าที่อีกไปอีกพักหนึ่ง
ว่าที่ไปยาวๆหรอ
ว่าที่ไปก่อนว่าที่ไปก่อนก็คือจริงๆก็ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรอะค่ะก็เข้าใจว่าเราก็ทำงานอะไรเงี้ยกำลังแบบสนุกกำลังมีช่วงเวลาดีๆกับเรื่องงานอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะทริปนี้ไปกับคุณแม่ด้วย
ใช่คุณแม่ตามไปที่เกาหลี
อ๋อเป็นยังไงบ้างได้ไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ชอบอะไรมากมายอะไรเงี้ยส่วนมากก็เดินเล่นอะไรเงี้ยหาอะไรอร่อยๆทานในส่วนของชมก็คือแบบอยากให้คุณแม่ได้พักบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าดูแลพ่ออะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็เขาก็เหนื่อยอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบไปเอาบรรยากาศที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยส่วนคุณแม่คุณน็อตก็ เหมือนแบบเห็นว่า ชมอะไปเกาหลีบ่อยมากเขาก็เลยแบบอยากรู้ว่ามันแบบมีอะไรอะไรเงี้ย
ดูแบบคุณแม่คุณน็อตเขาจะปลื้มชมเป็นพิเศษเนาะ
ก็ปกติแหละก็ตามนั้นแหละก็ตามนั้น
ส่วนข่าวที่ว่าหนุ่มน็อตชอบท่องราตรีปาร์ตี้เป็นประจำนั้นสาวชมก็ไม่ซีเพราะถือเป็นเรื่องปกติของผู้ชายค่ะ
ก็เที่ยวก็ปกติก็ปกติ
ปาร์ตี้ ชมให้ไป
ก็ให้ไปก็
ขอไหมขอไหม
ไม่ต้องขอหรอกโตๆกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อาจจะมีแค่ว่า
บอก
บอกกล่าวว่าวันนี้พี่ไปที่นี่นะอะไรเงี้ย
มีห้ามไหมแบบอย่าไปเลยกลางคืนเที่ยวกลางคืน
ก็ไม่หรอกเขาก็เป็นผู้ชายอะแล้วก็โตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลตัวเองได้เดี๋ยวเขาถึงบ้านก็ไลน์มาบอกอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
อืม งั้นว่าเราก็ต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน
ก็ต้องมีสเปซให้กันนะ
อืม
ทำเอาเกรียนตัวพ่ออย่างบอย ปกรณ์ถึงกับเสียฟอร์มไปเลยล่ะค่ะ เมื่อวันที่มาอัดรายการ3 แซบเจ้าตัวก็โดนพิธีกรคนเก่งกาละแมที่อาศัยความซี้ส่วนตัวฉกกระเป๋าของหนุ่มบอยมาแฉให้เห็นความซกมกกันชัดๆทำเอาเจ้าตัวถึงกับร้องเสียงหลงไปเลยล่ะค่ะ เท่านั้นไม่พอยังโดนน้องชายสุด love หน่องกับภัทรแฉวีรกรรมแสบๆแบบไม่ไว้หน้าหนุ่มบอยอีก
ก็ใช้ปิดไฟมั่งหยิบโทรศัพท์เนี่ยบ่อยครับ ก็ไม่ทำก็เขาก็นอนอยู่เฉยๆผมก็ เขาก็ตะโกนเรียกมาไกลๆผมมาอยู่ไกลกว่าเขาอีกนะ แต่ว่าผมนั่งอยู่ไงเขาก็นอนอยู่ตะโกนเรียกภัทร ปิดไฟให้หน่อยแล้วเขาก็นอนหลับตามเลย
โอ้โห เป็นพี่ที่
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อก็จะมีแกล้งกันตอนนอนอย่างเงี้ยผมจะนอนเขาก็จะมาแบบมากวนไม่ให้ผมนอนอะไรเงี้ยครับเอาหมอนมาฟาดอะไรเงี้ยครับ
ชอบแกล้งน้องด้วยชอบใช้น้องชอบอะไรเงี้ย เป็นธรรมดา
วันก่อนสาวขวัญ อุษามณีมาอัดรายการศึก 2 บ้านที่สตูดิโอโพลีพลัส ดาวกระจายก็เลยกระแสถามถึงเรื่องที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ในหน้าหนังสือพิมพ์เรื่องที่ว่าสัญญากับช่องต้นสังกัดกำลังจะหมดและอนาคตอาจจะขอเป็นนักแสดงอิสระโดยให้เหตุผลว่าต่างก็รักทั้งวิกพระรามสี่และวิกหมอชิด
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็แล้วแต่ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะก็ ยังคิดไม่ได้บอกไม่ถูกแต่ว่าทุกวันนี้หนูอยู่ที่ช่องหนูก็อบอุ่นใจดีค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็เอ็นดูขวัญแล้วก็เชื่อในตัวขวัญยังให้งานหนูทำเหมือนเดิมหนูยังไม่ตกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สบายใจดีค่ะ
สาวอึมกระแต ศุภักษรเรียกเสียงฮือฮาอีกแล้วกับการโชว์ขัดขัดถูถูมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่ทุกคนเห็นลีลาแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแซ่บเวอร์ถ้าเกิดเปิดร้าน car care จริงๆมีหวังมีลูกค้าหนุ่มๆไปต่อคิวยาวรอให้ล้างรถแน่นอนเซ็กซี่ขยี้ใจแบบนี้ไม่รู้ว่าจะกลัวโดนแอบถ่ายภาพหลุดหรือกลัวกระแสวิจารณ์ตามมาบ้างไหมต้องไปฟังเจ้าตัวค่ะ
มีหลุดด้วยเหรอ <laughs> ก็ไม่ทราบอะค่ะ ก็จริงๆแล้ววันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ safe อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถุงน่องค่ะใส่ถุงน่องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ข้างในก็ safe ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กลัวไหมว่าจะมีถ่ายภาพเราออกมาแล้วไปปล่อยในอินเทอร์เน็ตแบบหลุด
ก็จริงๆแล้วตอนที่โพสต์ตอนที่ซ้อมอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีคนเช็คให้อยู่แล้ว
และก่อนที่จะมาโชว์ล้างรถว่าวิวแบบนี้กระแตก็ได้บอกหนุ่มหลุยเพื่อนชายคนสนิทแล้วซึ่งก็โอเคไม่ได้ว่าอะไร
คุยกันอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว กระแตก็ทำงานอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราก็มีผู้จัดการคอยดูงานให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เขาได้ตามมาดูด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เขามีคอมเมนต์ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เรารับงานนี้อะไรเงี้ย
ไม่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาคบกับกระแตก็ ทราบอยู่แล้ว
แสดงว่าถ้าเป็นเรื่องงานนี้เขาไม่ค่อยห่วง
ไม่ค่ะก็เป็นงาน
ช่วงหน้ายังมีข่าวเด็ดและก็หนังสือดีน่าอ่านมาแจกอดใจรอแป๊บๆนะคะ